อ่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน เอ่อวันนี้เรา ไปส่งลาแล้วก็รีบกลับมาเนาะพี่น้องเหมือนฝนฟ้าจะตกนะคะ แต่ว่าเราก็ เอ่อได้มาดูข่าวเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าอ้าวไหนๆก็มันเช้าอยู่เนาะอากาศมันก็เย็นๆ เหมือนกับเอ่อพี่น้องก็อาจจะไป ทำธุรกิจ การงานเนาะส่งลูกส่งหลานเนาะ ก็เลยอ่ะงั้นก็ถ่ายเป็นวิดีโอ ถ่ายเป็นวิดีโอก็แล้วกันเนาะ ก็พูดไปนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นการส่งงานเนาะนะคะ วันนี้เราเจอกับบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ นะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปซ้ำนะคะ เราก็เลยอ่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเปลี่ยนเป็นขนมมาแวะซื้อขนมที่ร้านค้า เอ่อเราจะมาพูดเรื่อง กัมพูชาหน่อยว่า เอ่อทำไมถึงเอาชุดทหารไทย ไปใส่ เอ่อใส่ชุด ก็ชุดมันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วนะแต่ว่า ใส่แบบมีธงชาติไทยติดอยู่ที่ตัวด้วย เราก็งงว่าเอาทำไมเอาธงชาติไทยไปใส่เองแล้วก็ กัมพูชาเนาะแต่ไปใส่ธงชาติไทยติดที่เสื้อ แล้วก็เอาธงชาติไปปักที่รถ มันแปลกๆนะพี่น้องนะ ยังไงก็ถ้าใครได้ยินได้ฟังก็ไปชมก็ ไปให้หน่วยงานรัฐหรืออะไรนี่เนาะช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกัน ให้เขา รู้หน่อยว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะทหารไทย ก็ไม่ว่าแต่นี่เป็นทหารกัมพูชาเขมรแต่มาใส่เสื้อ ติดธงชาติไทยแล้วก็เห็นไปติดอยู่ที่รถ มันก็บ่เป็นการดีแล้วพี่น้องเออถ้าเกิดว่า มีปัญหากันขึ้นมาปุ๊บแม่นบ่เกิดภาวะสงครามหรืออิหยังต่างๆนี่จะมาติดธงชาติไทยมันไม่ได้นะมันคนละฝั่งฟากกับไทยนะ เออแล้วมาแก้ข้อกล่าวหาแก้ตัวว่าไปซื้อชุดจากตลาดแล้ว เอ่อไม่ได้ดูธง ที่ติดอยู่กับเสื้อมันไม่ใช่มันมันอะไรจะอย่างนั้นล่ะเราก็งงๆเนาะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวที่ จับตำรวจเขมรจับตำรวจเขมรด้วยกัน ตำรวจกัมพูชาจับตำรวจกัมพูชา ที่เอา พระบรมรูปเสด็จพ่อรอเก้าเราไปกราบไหว้แล้วก็ใส่กรอบอย่างดีเนาะเขมรทหารตำรวจของเขานั่นแหละตำรวจ ตำรวจจับตำรวจของกัมพูชาหรือเขมร จับเขมรตำรวจเขมรจับตำรวจเขมรที่กราบไหว้เสด็จพ่อรอเก้าของไทยนะคะใส่กรอบรูปอย่างดีเนาะเขาก็คงจะเคารพแต่ เขาเอ่อโดนจับนะคะด้วยตำรวจของประเทศตัวเองก็คือเขมรนั่นแหละนะคะ เขาคงจะเคารพเสด็จพ่อรอเก้าของเราเหมือนกับที่เรา เคารพแล้วก็ไปดูข่าวเนาะพี่น้องเนาะ คุยเหตุบ้านการเมืองหน่อยแล้วก็ ไปชมข่าวเนาะตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็ไปชมข่าวก็ว่าเราฝนมันจะตกมันเป็นมืดๆก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้า คงจะออกบ้านไม่ได้แล้วแหละถ้าออกไปไม่กล้องเปียกก็ ฟ้าร้องอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยเอาข่าวนี้มาคุยนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ขอบคุณ เอ่อพระ พระเอ่อ พระโซลาร์เซลล์ที่ นักข่าวเรียกอะเนาะบางช่องนะเนาะเขาข่าวเรื่องภูมะเขือ ภูมะเขือ ก็ เอ่อเสร็จสิ้นเนาะเสร็จสิ้นแล้วก็ทำถนน ถนนเอ่อ ด้วยพระแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็คุณกันจอมพลังอะไรนะเนาะที่ร่วมมือกันทำนะเนาะแล้วก็พระวัด เต็มเลยเด้พี่น้องเนาะ ทำป้อมทำเป็นกำแพงเป็นป้อมขึ้นมาตรงภูมะเขือด้วยทำเป็นกำแพงเลยนะ ทำกำแพงขึ้นมาตอนนี้ถ่ายออกมาได้ประมาณที่เอ่อเท่ากับ สักประมาณ ห้าสิบเมตร หกสิบเมตรแล้วแหละตามตามที่เราเห็นในภาพกะประมาณด้วยสายตาเนาะ ประมาณก่อนอิฐบอกประมาณสักเจ็ด เอ่อห้าหกแถวนี่แหละพี่น้อง กัดยินดีปรีดากับประเทศไทยที่ เอ่อเราได้ภูมะเขือที่วิวที่สวยแล้วก็สูงสุด ที่มองเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอะไรที่มีปัญหาเวลาอะไรมีเราจะอยู่บนสูงสุดแล้วก็ รู้สึกปลื้มนะคะปลื้มใจนะคะพระ <coughs> ก็ร่วมมือกับชาวบ้าน ช่วยกันทำเนาะแล้วก็ทำถนนนะคะเพราะว่าเรามีโครงการจะไปเที่ยวเรากำลังคุยกันว่า สักวันใดวันหนึ่งเราจะไปเที่ยวภูมะเขือนะคะแต่ขอให้ เขาเคลียร์เรื่องการบ้านการเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ให้มีระบุ้งระเบิดอะไรต่างๆเนาะแล้วก็เราก็จะไปนะคะก็ไม่ให้มีแบบปัญหาเนาะเราถึงจะไปนะคะ เราจะไปดูความสวยงามแล้วก็จะไปเยี่ยมชมทหารให้กำลังใจทหารนะคะเพราะว่าเราคุยกันไว้แล้วเนาะว่าเออถ้าภูมะเขือเสร็จสิ้นเราจะรวบรวมกัน ไปเที่ยวพี่น้องไปซื้อสินค้าซอยชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็ เอารถทัวร์เอารถเอารถเอ่อรถตู้ขออภัยเราจะเหมารถตู้กันไปนะคะให้ได้สักเยอะๆหน่อยนะคะถ้าไม่ได้เยอะก็อาจจะเอารถส่วนตัวแต่ถ้าเราเอารถตู้ไปนี่เราจะช่วยชายแดนได้เยอะมากเพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าหรือประชาชนหรือทหารอย่างนี้เนาะเราก็จะ เราก็จะไปแล้วก็อุดหนุนอุดหนุนสินค้าต่างๆเนาะพาไปทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปเป็นเชิงอนุเอ่ออนุรักษ์ว่านี่คือแผ่นดินไทย เราก็จะไปยืนถ่ายตรงที่เขาให้ถ่ายนั่นแหละพี่น้องตรงไหนที่เขาให้ประชาชนไปถ่ายเราก็จะไปถ่ายถ่ายตรงธงชาติทำเป็น YouTube เป็นอะไรของเราเราก็จะไปถ่ายเพื่อแสดงความเป็นไทยของเราว่าเราได้ภูมะเขือมา แล้วก็ สวยงามแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ ขอ ขอเอ่อขอ Happy Birthday ให้ ท่าน แม่ทัพภาคที่สองท่านบุญสินเนาะเมื่อวานวันที่ยี่สิบสอง วันที่เก้าเอ่อวันที่ยี่สิบสองเดือนเก้า ปีหกแปดเนาะ ที่ท่านได้เอ่อ ครบรอบวันเกิดเนาะครบรอบวันเกิดวันที่ยี่สิบสอง ครบรอบวันเกิดวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนปีหกแปดคล้ายๆวันวันคล้ายวันเกิดแล้วก็ เอ่อ ครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีของกองทัพนะเนาะเพิ่นก็ร่วมกันกับ ชาวบ้านเฮาก็ร่วมกันเอ่อคอมเมนต์เข้าไปแสดง Happy Birthday วันเกิดเพิ่นนะคะ แล้วก็ขออวยพรนะคะให้แม่ทัพภาคที่สองท่านบุญสินท่านใกล้จะเกษียณแล้วเนาะวันที่สามสิบ กันยานี่แหละกันยาหกแปดไวๆนี้เนาะให้ท่านมีความสุขนะคะ ความเจริญแล้วก็ได้รับ สิ่งที่ดีๆตอบแทนกับที่ท่านได้ ให้แผ่นดินของเราได้กลับมาอีกสิบเอ็ดจุดนะคะ แล้วก็ในสักวันใดวันหนึ่งเราจะมีโอกาสเอา ผืนแผ่นดินไทยของเรากลับมาเนาะนะคะเพื่อให้ชาวไทยได้ชื่นอกชื่นใจนะคะแล้วก็ แล้วก็ฟังข่าว มีทหารเขมรกัมพูชานั่นแหละเคลื่อนเคลื่อน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามา ประชิดชายแดนอีกแล้วพี่น้องอืม เคลื่อนเข้ามาประชิดชายแดนนะคะแล้วก็เราก็ ข่าวกรองมาเนาะเราก็ฟังมาจากข่าวช่องใหญ่ช่องดังเนาะ แล้วก็ เราก็เป็นห่วงเนาะก็ขอให้พี่น้องทหารแล้วก็พี่น้องชาวบ้านเรานะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็ ให้เอ่อแก้ไขปัญหาได้โดยเร็วนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างนอกนะคะอยู่เบื้องหลังนะคะ ในในโอกาสนี้เนาะก็สิขออวยพรนะคะให้ สยาม พระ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 คุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็ พระสยามเทวาธิราชทุกท่านทุกพระองค์เอ่อ หลวงปู่หรือเทวดาทุกๆท่านเจ้าแม่ธรณีนะคะ สมเด็จพ่อรเก้าสมเด็จพ่อรสิบของเรานะคะ แล้วก็ บุญบารมีของ ประเทศไทยที่เราได้เคยซอยเหลือ ดูแลเกื้อกูลทหารหรือชาวบ้านกัมพูชา ที่เคยอพยพมาอยู่เมืองไทย แต่บ่ยอมย้ายออกไป แต่ว่าสิมาบุกรุกประเทศไทยสิขอยึด อยู่ต่อแล้วก็คิดว่าเป็นแผ่นดินของตัวเองโดยที่ชาวบ้านเขาเข้าไปทำไร่ทำนาไม่ได้ แล้วก็ โดนข่มขู่เนาะให้บุญกุศลที่เราทั้งประเทศทั้งชาวบ้านทั้งผู้คนแล้วก็ ทุกหน่วยงานทหารตำรวจนะคะตชดหรือ เอ่อ ทุกๆหน่วยงานนั่นแหละนะคะ แล้วก็ประชาชนคนไทยนะคะ ได้นะคะมีความสุขได้รอดพ้นจากวิกฤตนะคะ ให้ทหารหรือชาวบ้านมีความสุขแล้วก็ ชาวไทยทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารนะคะ อย่าได้เข้ามา ลุกล้ำอธิปไตยของเราได้สำเร็จให้เราได้ แผ่นดินของเรากลับมาอยู่ล้อมรั้วได้ เราก็จะมีความสุขมากมายเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะขนมบ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ แซนด์วิชข้าวโพด แครอทแล้วก็ ขนม ถั่วตัดบ้านเฮานะคะ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บได้พี่น้องเบิ่งนี่ สุดยอดเนาะบ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชม ฝนก็ตกพี่น้องเปียกล้นถนนหนทาง ก็เลยเอาคลิปนี่แหละมาฝากไปถ่ายคลิปทงไฮ่ทงนากะยากถนนมันเละเนาะช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันแล้วก็ฟ้าร้องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันทางข้างหลังบ้างข้างหน้านิดๆหน่อยๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีขอให้มีความสุขทุกการรับชมนะคะ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ